เมื่อเราจะเป็นนักขายที่เก่ง เราต้องเป็นนักแก้ปัญหาที่เก่งด้วย โดยเฉพาะลูกค้ามาหาเราเขามาเพื่อแก้ปัญหาไหม มาเพื่อแก้ปัญหา สินค้าเราแก้ปัญหาเรื่องอะไรบ้างครับ เรื่องอะไรฮะ รถติดการจราจรให้100ครับทีมงานครับ100ฮะ
ประหยัดน้ำมันครับ
ประหยัดน้ำมันสีแดงอีก100นะครับสีเขียว100นะฮะ
ลดค่าใช้จ่ายในบ้านครับ
ความสะดวกสบายสีส้ม100นะครับ เชิญครับ ลดมลพิษ เครื่องยนต์มลพิษนะฮะ เดี๋ยวทีละทีมนะ ทีมนี้ประหยัดเวลาสีม่วงนะครับไม่ต้องวิ่งก็ได้ครับเดินก็ได้ครับน้องลินพี่จำเดี๋ยวเป็นลมกันก่อน สีเหลืองครับแก้ปัญหาเรื่องอะไรฮะ
หาที่จอด
หาที่จอดถ้าโหไม่ได้มอเตอร์ไซค์นี่ไม่มีที่จอดนะฮะ นะฮะมีอะไร ฮะ ไปมาใกล้ๆเดินทางสะดวก โอเคเอาอย่างนี้เลยนะฮะเอาง่ายๆเลยนะฮะมีอะไรครับแก้ปัญหาอะไรอีกฮะ น้ำเงินฮะ
สำรองไว้ใช้งานเผื่อรถเข้าศูนย์เข้าซ่อม
เอาไว้สำรองเป็นคันที่สองว่าเถอะมอเตอร์ไซค์คันที่สอง คันแรกอาจจะเอาไว้ใช้ประจำนะคันที่สองไว้ใช้นะหล่อๆมีไหมฮะมีไหม ทำเวลาได้เร็วนะได้อีก100อีก100ฮะ <laughs> โอเคทุกท่านครับสิ่งที่เราได้ทำกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นะเราอันดับแรกคือให้เราคิดเสมอว่าเราคือนักแก้ปัญหาสินค้าเราคือการแก้ปัญหาเหมือนที่ท่านบอกกันมาเมื่อกี้เป็นคำพูดที่สามารถบอกลูกค้าได้หมดเลยฮะเนี่ยพี่อันนี้รถติดโอ้ถ้าพี่เอามอเตอร์ไซค์ไปใช้เชื่อผมทุกวันนี้นะสะดวกคล่องแคล่วหาที่จอดก็ง่ายเห็นไหมฮะท่านไม่จำเป็นต้องพูดเก่งเลยแต่ท่านแค่มี keyword หรือคำพูดที่ใช้มัดใจลูกค้าเหมือนกับสิ่งที่เราพูดกันมาเมื่อกี้ทำไมผมว่าใช้คำพูดอะไรบ่อยที่สุดนั่นแหละครับท่านเป็นนักขายที่เก่งท่านต้องมีคำพูดหรือประโยควรรคทองของท่านให้ได้ คุยกับใครก็ใช้ประโยคนี้มัดใจท่านต้องหาประโยคคำพูดหรือประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับออกมาเป็นคำพูดได้ว่าเนี่ยถ้าเราพูดคำนี้ออกไปเนี่ยมัดใจลูกค้าแน่นอนการหามันไม่ได้ยากหรอกครับท่านลองดูว่าเวลาเราพูดกับลูกค้าคำพูดไหนลูกค้ารู้สึกถูกใจเราอะคำพูดไหนลูกค้ารู้สึกเฉยๆคำพูดไหนรู้สึกว่าเอ๊ะไม่น่าจะได้ผลท่านต้องวิเคราะห์และวิจัยตัวเองตลอดเวลานะครับนะฮะอย่างที่ผมเป็นนักพูดเนี่ยผมก็จะดูว่ามุกไหนใช้ได้ประโยคไหนได้ใจคนประโยคไหนพูดแล้วคนรู้สึกอันนี้เอาไปใช้เป็นแง่คิดได้เราจะวิจัยตัวเองแล้วก็วิเคราะห์ตัวเองเสมอดังนั้นการเป็นนักขายต้องพูดให้รู้สึกให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาได้รับการแก้ปัญหาจากการซื้อสินค้าเราหรือทำไมถึงต้องมาซื้อที่สาขาเราทำไมต้องมาซื้อกับพรโชคกรุ๊ป สาขาเราเจ๋งกว่าคนอื่นยังไงสาขาเราแก้ปัญหาให้กับลูกค้าที่ไปซื้อมอเตอร์ไซค์มาทั่วประเทศเนี่ย เราเจ๋งกว่าเขายังไงแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้นั่นแหละครับคือ keyword สำคัญที่ทำให้องค์กรเราประสบความสำเร็จนะฮะและที่สำคัญฮะทุกท่านครับ เมื่อกี้จะเห็นได้ว่าเวลาที่เราเนี่ย ปิดบังอำพรางนะครับหรือไม่พูดความจริงนะฮะหรือทำให้คนรู้สึกเราว่าเราเข้าใจผิดนะฮะการทำงานมันทำให้เกิดการหวาดระแวงกันได้ไหมในองค์กร ได้ไหมเฮ้ยไอ้นี่มันโจรเปล่าวะหรือมันไม่ใช่หรือมันบริสุทธิ์ใจหรือมันยังไงท่านสังเกตไหมครับว่าเนี่ยเวลาเราทำงานด้วยกันแล้วมันไม่เขาเรียกว่าไม่สะดวกใจกันน่ะมันอึดอัดไหม อึดอัดนะ ถามอะไรก็ไม่ตอบตรงๆถามอะไรก็บิดเบี้ยวผิดเพี้ยนหาข้ออ้างไปหมดเลยไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้ทุกท่านครับเมื่อกี้กิจกรรมเมื่อกี้ผมอยากท่านได้เห็นว่าเนี่ยถ้าเราเป็นครอบครัวเดียวกันเราเป็นองค์กรเดียวกันแล้วเนี่ยมีอะไรเปิดใจกันมันที่สุดครับหัวใจคนส่งหัวใจคนคือการเปิดปากพูดออกมาจากใจมันคือการเข้าใจและเข้าถึงกันง่ายที่สุดแต่ถ้าเรานะครับมัวแต่ปิดบังอำพรางนะครับปัญหานี่เกิดเพราะอะไรบอกกันอย่างตรงไปตรงมาแต่เมื่อบอกแล้วคนที่รับฟังปัญหาต้องเปิดใจและเข้าใจด้วยว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วเราจะแก้ปัญหาร่วมกันได้อย่างไรไม่ใช่เขาบอกปัญหามาเนี่ยพอดีลูกค้าที่ด่ามาเพราะว่าพี่ซ่อมไม่ทันนี่ไงบอกแล้วมัวแต่ขี้เกียจอยู่ตื่นสายกินแต่เหล้าเนี่ยเห็นไหม บอกเขาอุตส่าห์บอกปัญหาแล้วแต่เราดันไปต่อว่าเขาแทนที่จะแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงดีพี่ที่ลูกค้าไม่พอใจซ่อมไม่ทันอ๋อเราอาจจะต้องจัดคิวกันใหม่แล้วอาจจะต้องเอาเรื่องยากเรื่องง่ายมาวางลำดับความสำคัญกันใหม่แล้วเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นการพูดคุยกันอย่างเปิดใจถ้าเรารู้ว่ามันเกิดปัญหาลูกค้าต่อว่าลูกค้าด่ามายอดตกนะหรือเขาไปนินทาเราลับหลังเราก็ต้องมาดูมาเปิดใจกันแล้วว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรไม่ใช่มัวแต่ปิดปัญหาเนี่ยเมื่อกี้มันเหมือนกับการปิดปัญหาไว้ปิดบังเอาไว้อำพรางเอาไว้บอกนิดหน่อยบอกให้รู้ละว่ามันเป็นปัญหาอย่างนี้แหละมันอาจจะมีที่มาอย่างนี้แต่ องค์กรเราไม่สามารถรู้เลยว่าปัญหาต้นเหตุของมันคืออะไรต้นเหตุของปัญหาคืออะไรผู้บริหารก็ไม่ทราบทุกอย่างปิดบังไปหมดปิดบังไปหมดจบไป1ปีก็ยังปิดบัง2ปีก็ยังปิดบังหารู้ไหมว่าปัญหาบางครั้งมันแก้ง่ายๆด้วยการเปิดใจพูดกันรับฟังกันเท่านั้นเองแต่เราปิดบังกันมายาวนานแทนที่จะมียอดขายพุ่งอีกเป็น2เท่า3เท่าเรากลับมียอดขายเท่าเดิมแทนที่จะมีลูกค้าเพิ่มเป็น2เท่า3เท่าเรากลับมีลูกค้าลดลงเพราะเราปิดบังอำพรางปัญหาหรือปิดบังอำพรางข้อเท็จจริงกันดังนั้นเราเป็นนักขายที่มีคุณภาพเราอย่าทำเรื่อง เล็กๆให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วยการปิดบังอำพรางนะครับมีอะไรเปิดใจพูดคุยกันแล้วเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับปรบมือให้ทุกท่านด้วยนะครับ